ผีหัวขาดหรือเจ้าด้วนหรือคุณด้วนหรืออาจารย์ด้วนแล้วแต่จะเรียกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบณป่าช้าวัดเลไลก็อยู่ข้างสถานีตำรวจตลิ่งชันนั่นเองข้างๆก็มีคลองละมาดคืนหนึ่งเดือนหงายก็หงายจัดมากพอเดินไปถึงกลางสะพานข้ามคลองก็พบชายคนหนึ่งรู้ว่าเป็นผู้ชายเดินสวนมาในตอนแรกผู้เล่าก็ไม่ได้สังเกตว่ามีหัวพอถึงสะพานพอดีก็มาพบกันมองไปอีกทีปรากฏว่าเจ้าพ่อพระคุณไม่มีหัวจะยืนขวางหน้ามายืนขวางหน้ามายืนมองมาว่าแกเนี่ยจะมีอาวุธหรือเปล่าก็แกก็ไม่มีอาวุธผู้เล่าเนี่ยก็พกปืนมาหนึ่งกระบอกกับมีดดาบอีกหนึ่งเล่มตำบลนี้เป็นตำบลนักเลงถ้าใครไม่มีอาวุธก็ถือว่าเย่อหยิ่งดีไม่ดีถูกไล่ฟันเอาเฉยๆแต่ถ้าถือมีดถือปืนหรอกก็เขาก็ถือว่าเป็นคนขี้ขลาดว่าอย่างนั้นแหละก็เป็นอันว่าเมื่อแกเห็นไม่มีอาวุธก็เลยถามว่าแกจะไปไหนแกก็ไม่มีปากนี่แกก็เลยไม่พูดทำตัวโค้งไปโค้งมาก็เลยรู้ว่าเป็นเจ้าด้วนแน่เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าว่าไอ้เจ้าด้วนเนี่ยมันแผงฤทธิ์บ่อยๆแต่ว่าการแผงฤทธิ์ของเจ้าด้วนไม่เคยทำให้ใครกลัวนอกจากรับอาสานำเดินไปในระหว่างป่าช้าทางนั้นผ่านไปในป่าช้าเลไลเป็นสวนมีต้นไม้คลึ้มยอดต้นไม้สูงชนกันระหว่างที่เดินเข้าไปตามทางจะไม่มีไฟก็จะมองไม่เห็นทางพอทราบว่าเจ้าด้วนแน่แล้วก็เลยบอกพี่ด้วนช่วยนำทางทีเถอะพี่ชายไอ้ทางนี้มันมืดฉันมองไม่เห็นพี่ช่วยนำทางไปข้างหน้าฉันกลัวผีอื่นมาจะหลอกพี่ว่านำทางได้ไหมเขาก็พังงตัวของเขาก้มตัวของเขานะแสดงว่ายอมรับจะนำทางหันหลังปั๊บเขาก็เดินไปทางวัดเลไลเดินนำหน้าผู้เล่าผู้เล่าก็เดินตามหลังพอถึงสุมทุมพุ่มไม้เวลากลางคืนมันมืดแต่ว่าน่าแปลกน่าอัศจรรย์ไอ้เจ้าด้วนนำทางรู้สึกว่าจะเห็นทางลางๆคล้ายกับเดือนหงายน้อยๆแสงเดือนน้อยๆพอเห็นถนัดเจ้าด้วนก็นำทางไปถึงปลายสวนหมดเขตที่มืดหรือหมดขอบเขตของป่าช้าผู้เล่าก็สั่งว่าพี่ด้วนเวลาประมาณสามทุ่มมารับด้วยนะฉันจะกลับแล้วพี่ด้วนก็มารับเวลาฉันกลับฉันจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เจ้าด้วนนี่ชอบก๋วยเตี๋ยวผัดหรือว่าข้าวผัดก็เป็นอันว่าขากลับก็พบเจ้าด้วนยืนรอรับอยู่แล้วแล้วก็นำทางมาส่งถึงกลางสะพานเพราะว่าเดือนหงายเห็นทางถนัดก็เลยสั่งว่าพี่ด้วนยืนคอยอยู่แถวนี้เถอะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมาให้ไอ้หน้าวัดช่างเหล็กหรือสถานีตลิ่งชันมีร้านอาหารเขาขายอาหารก็ไปซื้อมาแล้วก็มาให้นายด้วนก็เป็นอันว่าเที่ยวนี้ก็จบไปอันนี้มาดูอานุภาพของเจ้าด้วนหรืออิทธิฤทธิ์เจ้าด้วนว่าแผงฤทธิ์ยังไงคือมีคนคนหนึ่งชื่อป้าคลามป้าคลามแกก็เป็นคนพายเรือไปขายมะพร้าวทุกวันแกจะรับมะพร้าวแกจะรับมะพร้าวจากชาวสวนแล้วไปขายที่หน้าวัดช่างเหล็กหรือหน้าวัดเลไลเพราะว่าบรร บรรดาเรือค้าเนี่ยจะมารับซื้อมะพร้าวที่นั่นเช้ามืดวันหนึ่งป้าขามก็ผ่านหน้าวัดเลไลหรือปากคลองบางละมาดจะออกไปทางวัดเลไลจะออกอีกคลองหนึ่งเขาเรียกว่าคลองชักพระพอผ่านสะพานแล้วก็ปรากฏว่าเรือแกวิ่งถอยหลังแกหันมาดูก็พบว่าไอ้เจ้าด้วนนั่งอยู่ข้างตลิ่งมันทำมือยาวมากดึงเรือแกพอเรือแกมาถึงตลิ่งมันก็ปล่อยแกก็ผลักเรือออกไปพายต่อไปพอถึงกลางคลองเจ้าด้วนมันก็ดึงกลับมาอีกแกก็ร้องเอะเอาไว้บอกไอ้เจ้าด้วนเอ็งจะมาแกล้งข้าทำไมเอ็งนะดีแต่แกล้งข้าประเดี๋ยวข้าไปขายของไม่ทันแล้วกะของมันเสียหายข้าจะขาดทุนนะโว้ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอ็งอย่ามานั่งแกล้งข้าเลยเอ็งช่วยข้าขายดีกว่าเวลาไปขายของเนี่ยหากว่าเอ็งช่วยข้าขายหมดแล้วขายได้รวดเร็วพอไปถึงแล้วประเดี๋ยวขายได้หมดได้กำไรแล้วก็ข้าจะซื้อข้าวผัดมาให้พวกเอ็งชอบข้าวผัดใช่ไหมเจ้าด้วนก็พยักตัวไม่ใช่พยักหน้าเพราะไม่มีหน้าไม่มีหัวแล้วเจ้าด้วนก็ปล่อยป้าขามไปปรากฏว่าป้าขามก็พายเรือไปจอดอยู่คลองชักพระณวัดช่างเหล็กถึงเวลาเช้าก็พอดีเรือของเขามามีเรือขายมะพร้าวหลายลำที่นำมะพร้าวออกไปจากสวนแต่ทว่าเรือที่ซื้อมะพร้าวทุกลำนะมีความต้องการเรือลำนี้ของป้าขามมากมาถึงก็ตรงรี่ก็ไปให้ราคาสูงป้าขามก็ขายมะพร้าวได้รวดเร็วขายได้หมดตั้งแต่เช้าตรู่ปกติแกต้องขายถึงเวลาสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงถึงจะหมดการขายมะพร้าววันนั้นไม่ได้พูดราคาหรือต่อรองเลยก็หมายความว่าไอ้เจ้าของมะพร้าวไม่ต้องตีราคาเรือต้องการซื้อเข้ามาจอดก็บอกราคาไปเลยเท่านั้นเท่านี้ร้อยละเท่านั้นเท่านี้ก็เป็นนั้นว่าราคาแพงกว่าปกติป้าขามก็ยอมขายเมื่อขายหมดก็คิดว่าไอ้เนี่ยคงเป็นอานุภาพของเจ้าด้วนแน่นอนจึงไปแวะซื้อข้าวผัดพอถึงหน้าวัดเลไลก็ไปวางไว้ที่ตอต้นมะม่วงไอ้ตอต้นมะม่วงก็คือตอที่เขาถูกฟันไว้เหลือตอประมาณหนึ่งเมตรเมื่อวางแล้วก็พูดว่าถ้าเองช่วยขายให้ข้าได้ทุกๆวันข้าจะเลี้ยงเองทุกๆวันถ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าป้าขามขายมะพร้าวได้ดีแล้วก็ต้องซื้อข้าวผัดมาให้เจ้าด้วนกินทุกวันนี่ก็เป็นอานุภาพของเจ้าด้วนทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์พลด้วยเพื่อจะนำคลิปดีๆแม้ท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปวันนี้สวัสดีครับ